สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่หัวหินนะครับ ที่หัวหินนอกจากจะมีหาดที่สวยงามและน้ำทะเลที่ใสสะอาดแล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายแห่งนะครับ วันนี้ก็จะพามาที่บ้านศิลปินนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในบ้านศิลปิน บ้านศิลปินครับก็จะเป็น แหล่งรวมผลงานด้านศิลปะของศิลปินได้หลายท่าน โดยปัจจุบันก็จะมีท่านอาจารย์ทวีเกษางามเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับ โดยบ้านศิลปินนี้ได้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะ จนถึงปัจจุบันก็เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ภาพวาดนี้ก็เป็นผลงานชิ้นเอกชิ้นหนึ่งของท่านอาจารย์ทวีนะครับ คือ ภาพวาดบึงบัวขนาดใหญ่ขนาด สี่ร้อยคูณหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรเลยนะครับ ภาพนี้ก็มีชื่อว่าภาพราชินีดอกไม้ที่เกิดจากโคลนตม พอซูมเข้าไปใกล้ๆ ก็จะเห็นรายละเอียดของภาพนะครับ ในนั้นก็จะมีสัตว์เล็กๆนะครับ อยู่ในภาพ เป็นการวาดภาพที่เก็บรายละเอียดที่โอ้สุดยอดมาก ต้องมาเห็นกับตาตัวเองนะ ใครที่ชอบผลงานด้านศิลปะด้านภาพวาด ก็ไม่ควรพลาด นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวในหัวหินแห่งนี้ บ้านศิลปิน ในบ้านศิลปินก็จะเป็นการรวบรวม ผลงานด้านศิลปะ ว่าจะเป็นภาพวาดสีน้ำ ภาพสีน้ำมัน ภาพสีอะคริลิก งานประติมากรรมรูปปั้นนะครับ งานไม้แกะสลัก หรือแม้แต่ของตกแต่งบ้านของเก่านะ ก็สะสมไว้ที่นี่ ก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศภายในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพวาดสีน้ำของท่านอาจารย์ทวีเกษางามนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน นี่ก็เป็น มุมต่างๆภายในบ้านศิลปินนะครับ ใครที่ชอบถ่ายภาพก็สามารถที่จะ ถ่ายภาพกับมุมต่างๆ ในนี้ ได้มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ชมบรรยากาศภายในบ้านศิลปินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ให้ให้เห็น ในมุมต่างๆ ภายในบ้านศิลปินแห่งนี้ นี่ก็เป็นอีกภาพที่ผมเห็นแล้วรู้สึกชอบมากเลยครับภาพนี้ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศในมุมต่างๆภายในบ้านศิลปินนะครับ คือเดินออกมาก็จะถึงทางออกแล้วมาสะดุดกับ ตู้ตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะของการใช้วัสดุ ที่ใช้งานไม่ได้แล้วของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวต้านทานพวกไดโอด เอามาประดิษฐ์ประดอยมาประกอบต่อกัน เป็นลักษณะของหมู่บ้านหุ่นยนต์นะครับ สวยงามดีครับ ก็เลยเก็บภาพตรงนี้มาฝากนะครับ ดูแล้วก็สวยงามมากเลยครับ อันนี้ก็นำมาประกอบต่อกันเป็นเครื่องบินนะครับ เนี่ยเป็นรถแข่งเป็นเครื่องบิน เป็นลักษณะของ หุ่นยนต์ สวยงามครับ แล้วเราก็เดินมาบริเวณทางออก ที่บริเวณทางออกก็จะมีสินค้าพื้นบ้านจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกผักหรือขนมพื้นบ้านนะครับ มีร้านน้ำเย็นๆ มีกาแฟ จำหน่าย นี่เป็นลักษณะของขนมพื้นบ้าน เป็นสินค้าพื้นบ้านนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นที่ลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไปสถานที่ท่องเที่ยวที่อื่นในหัวหินนะครับ ครับก็มาสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่นึงในหัวหินเรียกว่า venezia นะครับ สถานที่แห่งนี้ก็ ต้องมีค่าบัตรผ่านประตูเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมี สถานที่ที่จะให้เราได้ ไปชมนะครับ ที่ ขึ้นชื่อนะครับก็จะเป็นลักษณะของภาพสามมิติกับ บ้านกลับหัวนะครับ แล้วก็มีสถานที่อื่นๆอีกนะครับ ตอนนี้นะครับเรานั่งอยู่บนรถไฟ เพื่อที่จะชมสถานที่โดยรอบๆใน venezia หัวหินนี้นะครับ รถก็จะพาวนรอบในบริเวณ เป็นลานกว้างๆตรงนี้ วันนี้ฝนตกปรอยๆครับก็เลย เก็บภาพได้ไม่ครบถ้วนมากนัก เขาก็จะไปจอดตรงครับเขียนว่า สามดี ก็คือ ภาพวาดสามมิตินะครับ ไปจุดนี้นี่เก็บภาพได้เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับนี่คือทางเข้า ลักษณะของ ห้องที่แสดงภาพสามมิติ เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไป ถ่ายภาพเก็บภาพในด้านในนะครับ ผมก็เดินเก็บภาพด้านในไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นความสวยงามภายในอาคาร ภาพ สามมิตินะครับ หลังจากเราชม venezia ก็กลับมาที่โรงแรมนะครับ มาพักผ่อนแล้วก็มาชมชายหาดในตอนใกล้จะมืดค่ำเห็นตรงโน้นนะครับเขามีแสงไฟก็สงสัยก็ถามคนในโรงแรม อ่าก็เลยทราบว่าตรงนั้นน่ะเป็นสะพานปลาตอนนี้ไม่มีสะพานปลาละก็ทำเป็นร้านขายของ ก็เลยเดิน นะครับเดินมา เดินลัดเลาะตามตอกซอกซอยขึ้นมาบนสะพานปลาตรงนี้ ก็จะมีรถจอดอยู่ด้านบนนะครับ เป็นลักษณะของสะพานที่ยื่นลงไปในทะเลนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ในตอนเย็นใกล้จะมืดค่ำแล้ว ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้ว บรรยากาศของ ชายทะเลหัวหิน เราจะเดินตามทางเดินตรงนี้ไปตรงที่เขาจำหน่ายอาหารนะครับ พอเราเดินมาถึงด้านในนะครับ ก็จะเห็นร้านค้า ทั้งประเภทแบบของทอดของปิ้งของย่างนะครับ ของประเภทอาหารประเภทยำ น่าจะเป็นหมึก อ่า เป็นอาหาร อ่า ต้มกระดูกหมูต้มแซ่บก็มีนะครับ มากมายหลากหลายครับ ให้เราเลือกนะครับ เป็นปลาเผา อ่า เยอะนะครับ เป็นอาหารประเภทกินเล่นหรือเป็นอาหารมื้อเย็นอะไรก็ได้นะครับ มุมตรงโน้นสีฟ้าๆนั่นน่าจะเป็นลานเบียร์นะครับ เราก็จะไปหาที่นั่งตรงบริเวณลานเบียร์ตรงโน้น ครับ ก็คงจะต้องลากันตรงนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ในเชิงท่องเที่ยวในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงลากันด้วยบรรยากาศบริเวณกลางทะเลที่เป็นสะพานปลาตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ก็ผ่านพัดพาคำ